สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเอาต้นไม้ ต้นกล้าสักทองขนาดใหญ่นะครับ หรือต้นไม้ชนิดอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับทำเหมือนกัน ถ้ามันต้นโตขนาดนี้แล้วก็ รากก็จะลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำยังไงเวลาเอาไปปลูกแล้วไม่ให้ต้นมันเฉานะครับ ยกไปปลูกปุ๊บมันก็ยังสดชื่นแล้วก็เจริญเติบโตต่อได้นะครับ นะวิธีก็คือ อันดับแรกนะครับ เราต้องก่อนที่จะตัดรากนะครับ ตอนนี้รากก็คือแทงจากถุงลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะตัดรากเราก็ต้อง ตัดใบก่อนนะครับ ตัดใบให้เหลือนิดเดียวพอ นะ ตัดใบเพื่อกันคายน้ำนะครับ ตัด ต้องใช้วิธีนี้นะครับ คือลองวิธีอื่นแล้วก็คือ ต้นไม้ใช้เวลานานนะกว่าจะฟื้นตัว สองใบข้างบนนี่อาจจะไม่ต้องตัดก็ได้ ถ้าใบเล็กนะครับ นี่มันยังเล็กอยู่ แต่ถ้าใบใหญ่ก็ควรจะตัด แล้วก็มันต้นนี้มีกิ่งแขนงขึ้นมาด้วยครับ อันนี้ก็ควรตัดครับ เพราะว่ามันจะแย่งอาหาร เพราะเวลาไปปลูกใหม่ รากมันยังหาอาหารไม่ได้นะครับ มันก็จะแย่ง เพราะฉะนั้นเราก็ตัดทิ้งครับ นะพอตัด ทิ้งเสร็จแล้วก็ ทีนี้เราก็หาวิธีตัดรากนะครับ ด้วยใช้ เสียมก็ได้แซะเข้าไปใต้ถุงนะครับ แซะเข้าไปใต้ถุงให้รากขาด แล้วค่อยเอามาตัดแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ แล้ววิธีนี้ ราก น่าจะขาดแล้วครับ มาเสร็จแล้วก็มาดูว่ารากเป็นไงมั่ง นี่รากเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ รากที่โผล่ออกมานี่ก็ควรจะตัดทิ้งนะครับไม่งั้นมันจะช้ำครับ พอรากช้ำแล้วมันจะเป็นต้นเหตุให้เน่านะครับ ตัดอย่างนี้เลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็ เราก็เอาไปที่หลุม ที่จะปลูกได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไป ยกไปที่หลุมแล้วก็ไปดูวิธี ปลูกที่หลุมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ที่หลุมปลูกครับ ตอนนี้เราก็นำมาที่ หลุมที่เตรียมที่จะปลูกนะครับ ต้นสักขนาดใหญ่ซึ่งเพาะเอาไว้แล้วก็ ลากลงดินนะครับแล้วตัดรากมานะครับ ตามขั้นตอนก็คือ ต้องตัดใบก่อนนะครับ เพื่อกันคายน้ำ ตัดใบก่อนแล้วก็ตัดรากออกนะครับ ตัดรากแล้วก็ยกขึ้นจากดินนะครับเพราะว่าดินรากเขาลงดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ เสร็จแล้วก็เตรียม ตัดก้นถุงออกนะครับนี่ผมตัดออกแล้วจริงๆเราสามารถ ฝังลงไปทั้งตุ้มเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากเสี่ยง ตุ้มแตกนะครับ ก่อนอื่นก็ขุดหลุมเสร็จแล้วก็ลองก้นหลุมด้วยปุ๋ย ด้วยดินดีนะครับดินที่เราผสมอะไรเรียบร้อยแล้วหรือจะเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับ ปุ๋ยขี้วัวเก่า ลองได้ ลองก้นหลุมแต่นี้ใช้ดินดีอุดมสุขนะครับ ที่เราผลิตขึ้นเอง นะครับ ดินที่หมักจากวัชพืช เสร็จแล้วก็ผสมไปด้วยมูลสัตว์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นมูลค้างคาวมูลไส้เดือนมูลไส้เดือนเป็นหลักเลยนะครับ มูลไส้เดือน มูลค้างคาวแล้วก็มีสารปรับสภาพน้ำสภาพดิน นะ เตรียมพร้อมเสร็จแล้วก็ยกตุ้มลง หลุม ทำไงก็ได้พยายามอย่าให้ตุ้มแตกนะครับ ถ้าตุ้มแตกก็อาจจะมีปัญหามันจะเหี่ยวนะครับ อาจจะไม่ถึงตายแต่อาจจะเหี่ยวถ้าเกิดว่าตุ้มไม่แตกก็คือไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับ ก็เจริญเติบโตต่อได้เลย นะ เดี๋ยวขออนุญาต ยกลงหลุมก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยกลงหลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ก้นถุงผมตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดก้นถุงยกขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้ว ต่อไปแล้วก็กรีดข้างๆนะครับ เอามีดกรีดข้างๆ นะ แล้วก็ยกออกได้เลย อย่างนี้นะครับ คือป้องกันอย่าให้ตุ้มแตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชัวร์ทำไม่เป็น ก็คือวางทั้งถุงลงไปก็ได้ครับอาจจะเอามีดเจาะถุงนิดหน่อย เสร็จแล้วก็วางลงไปเลยครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับ วิธี ปลูกไปทั้งถุงเลยไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าให้ชัวร์ก็คือทำแบบนี้ครับวางลงไปแบบไม่ให้ตุ้มแตกนะ แล้วก็ โรยดินลงไปรอบๆดินผสมปุ๋ยนะครับ ไปรอบๆ ข้างล่างนี้เราต้องกดให้แน่นๆนะครับ กดข้างล่างแน่นๆเพื่อให้รากเขากระชับกับดินใหม่ ดินก็ต้องเป็นดินที่ร่วนดินที่นุ่ม นะครับอย่าเอาดินที่เป็นก้อนๆแข็งๆลงไปนะครับ เป็นดินที่นุ่มพร้อมที่จะรากพืชจะดูดซับนะครับ ดินที่นุ่มๆยัดเข้าไปข้างๆแล้วก็กดแน่นๆนะครับ ครับ ทีนี้ที่เหลือก็กลบได้เลย นะครับ ถ้าพื้นที่เราเป็นที่ที่ดอนนะครับ ไม่ค่อยมีน้ำเราก็ทำเป็นอ่างกระทะ รับน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าที่เราเป็นที่ลุ่มน้ำเยอะ เราก็ทำเป็น กระทะคว่ำนะครับ แต่นี้พอดีตรงนี้เป็นที่ดอนพอดี จะทำเป็นอ่างกระทะเก็บน้ำให้มันด้วย ถ้าฝนตกปุ๊บเขาก็จะเก็บน้ำไว้ได้สักพักหนึ่ง นะ โอเคทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแล้วก็ โรยด้วยปุ๋ย อีกชั้นหนึ่งแล้วก็คลุมด้วยหญ้านะครับ เพื่อกันความชื้นระเหยออกไป แต่ไปก็เราก็หญ้ากลบนะครับ เสร็จแล้วก็กลบด้วยหญ้า ข้างบนอีกชั้นหนึ่ง นะ นี่ครับหลังจากกลบหญ้าเสร็จนะครับ แล้วก็ควรจะทำหลัก กันลมโยกด้วยนะครับเพราะว่ารากเขายังไม่ยึดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่ลมแรงๆนะครับ ถ้าลมโยกมันก็จะ รากเขาก็จะติดยากนะครับนะ โอเควิธีปักไม้ก็คือ ลมพัดไปทางไหนนะครับ นะ อันนี้ก็คือลมจะพัดมาทางนี้แล้วก็ กันไปในทางลมพัดนะครับ หน้านี้เป็นหน้าหน้านะครับไม่เหมือนกันด้วย หน้านี้ลมจะพัดไปทางทิศตะวัน ทิศตะวันตก นะ แล้วก็ปัก นะตรงที่ลมพัดไปนะครับ ปักให้เฉียงเฉียงนิดนึง นะ เสร็จแล้วก็มัด แล้วก็มัดเชือกกับไม้ก่อนนะครับอย่ามัด พร้อมกับต้นไม้เลยนะครับมัดเชือกกับไม้ก่อน เสร็จแล้วก็เราก็ผูกค่อยมาผูกกับต้นไม้อีกทีหนึ่งนี้นะครับ เสร็จแล้ว มันจะมั่นคงนะครับไม่งั้น เวลาลมโยกโยกแป๊บเดียวเท่านั้นนะ มันก็จะหลุดนะครับ โอเคครับ โอเคครับทีนี้เราก็ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีหลัก ค้ำยันไม่ให้ลมโยกนะครับ ต้นสักต้นนี้ก็แป๊บเดียวก็สูงทันเพื่อนนะครับ บังเอิญเพราะว่า ปลูกปีที่แล้ว ต้นไม้อื่นๆเขาก็โตแล้วนะครับ ถ้าจะเอาต้นเล็กๆมาปลูก มันก็จะโตไม่ทันนะก็เลย เอาที่ชำไว้ปีที่แล้วแหละ มันลงดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันโตแล้วด้วยก็เลย เอามาปลูกนะครับ ด้วยการทำวิธีนี้นะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งเท่านั้นมันก็จะ โตแบบ มันไม่หยุดชะงักครับโตเติบเจริญเติบโตต่อได้เลยอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยตัวอย่างที่ปลูกด้วยวิธีนี้นะครับ ใช้ต้นสักที่เพาะชำไว้ นานๆจนราก ลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัดราก เอามาปลูกนะครับ อันนี้ก็คือทำไว้เมื่อเดือนที่แล้ว นะเดือนกว่าแล้วครับ เนี่ยเขาก็เจริญเติบโตต่อได้เลย นะตัดใบทิ้ง เสร็จแล้วก็ใบใหม่ที่ออกมาก็ สมบูรณ์นะครับ ใบก็ไม่ต่างจาก ต้นที่ปลูกก่อนหน้านี้นะครับ ใบใหม่เอาขึ้นมาก็เจริญเติบโตต่อได้เลย นะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีต้นสักหรือต้นไม้ ชนิดอื่นก็เหมือนกันนะครับ วิธีเอาไปปลูกก็คือต้องทำแบบนี้ นะ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้ต้นไม้ก็ไม่ชะงักนะครับเจริญเติบโตต่อได้ทันที นี่ก็สวยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายต้นที่ทำนะครับ อันนี้ทำไว้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วครับ แต่ต้นนี้พอดีไม่ได้ตัดกิ่งแขนงออกนะครับมีต้นเล็กอยู่ด้วย อันนี้ก็ จริงๆแล้วควรจะตัดกิ่งแขนงออกด้วย เพราะมันแย่งอาหารนะครับเพราะว่ารากยังเลี้ยงไม่เต็ม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ปลูกด้วยต้นกล้าขนาดใหญ่ นะ อันนี้ก็ได้ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ นี่ก็มีแตกยอดแล้วไม่ชะงักนะครับ นะ โอเคครับสำหรับ วิธีปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้โดยใช้ต้นกล้าใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอาลงดินยังไงไม่ให้มันเหี่ยวเฉานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ